ตาโอมือตาโอคือ ตาเบมือซาพีตาโอชูเคล ตือเลปือแวมกาพาติพีปือ เลโดกนาดอตา โซตาเซ บาคาตาโซตาซอยตุเลซิโปคอโพ
โตวโชนี่ก็กาเนี่ยเด้อ ซาลอเล ตันเลดาดับเปรอ แต่มันลากว่าโจเลือกเกลือบะ แต่เลปกว่าโจนี่ <coughs> บตาสุญญาปา ตาสุญญาปาเดปกบะ เสระก็ทีตนิยาอีตอเคอี แล้วแต่ป้าเราพระเจ้าแต่ป้าเราเวดาและเป้าหมายชีวิต แต่ไม่กว่าแล้วก็เธออดออูอดอจา อาก็ว่าเซมิเซจาเนี่ยเป้าหมายเนี่ย เอาเงาด่าเลย โอ้ว่าตะกเธอตะกเธอเนี่ยว่าก็เสกเธอเนี่ยก็เป้าหมายเสกเธอเนี่ย เอาว่าอตโคอเสระก็ที่อตโค เขาเดตาเบเจอตาพาพอ เขาเดตาเลือดทอ เขามียาผือ ผือทื่อ นะผือ พาพอทอทีนี้นะสักเธอแต่ก็มีก็จะเนี่ย อาก็บอกว่าแล้วตโค อชัวทื่อ ก็มีก็จะไม่ได้แต่มีก็ทอก็ละทอที่เขา เราละลับ กินเลยเราจะไปเราได้จิบะแต่เวลากว่าเจ้าตาตาโชเล ผือทื่อพื้นฐานนะก็พื้นฐาน เป้าหมายระดับต่ำและโชทอโชทื่อ อันนี้พระเจ้าก็กระดาษเล ทิฏฐธรรมิกัตถะ ทิฏฐธรรมิกัตถะเนี่ยดิซ่าแกเราตันเลยเราเปิดเรามาเลี้ยปาดาแกเราตันเลยเราตัดเปิดถอ และแกบลึกแกผล อัฐประโยชน์ แต่เวลากว่าจะเป้าหมายและอาจจะแกบลึกแกผลและตะโคทื่อโชทื่อ เลเปิดแกปาญอก็ละกาแล้วเขากเลยนี่ เลเปอปะโช เล สีเลขอเลทีเลกอเลบอเลมือ ก็บาโอ ปะเมโอดา เดตาตะโคทื่อโชทื่อ พื้นฐานไม่เกเนี่ยแต่เกก็เมีย ก็บาโอดาเลตันลุยจ่า นะพื้นฐานก็จะคนเนี่ยว่าลุยจ่าแล้วตาแกดาแกบลึกแกโผเลปะ แต่เดี๋ยวมีเนี่ย ว่าเด ตาคือ ก็มีกระจาเนี่ย ไม่คือเนี่ย တၢ်လၢတၢ်ပှဲၤဒီးအိၣ်ကိးဂၤလီၤ. လၢကုၢ်န့ၣ် တၢ်လၢတၢ်ပှဲၤဒီးတအိၣ်ဘၣ်. တၢ်ခုန့ၣ် พระพุทธเจ้าကိးဝဲဒၣ်လၢ อุฏฐานสัมปทา ဒ် อุฏฐานะ อุตสาหะ วิริยะอุตสาหะ န့ၣ် อุฏฐานะ ခံမံၤတမံၤန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဝဲဒီးတၢ်ဃ့ဖးတၢ် နခုဖံးခုမၤခုလံ တၢ်အိၣ်တၢ်စၢၤန့ၣ် နဘၣ်ဖးန့ၢ်အီၤက့ၤ ဘၣ်ဃ့န့ၢ် ဘၣ်ဖးန့ၢ် တမ့ၢ်န့ၣ် ဖးခဲလၢာ်ခဲဆ့တမုာ်အစၢၤ အပျီယိာ်တအိၣ်ဒီးက့ၤ အဘျုးတအိၣ်ဒီးက့ၤ ယဘၣ်ဃ့ဘၣ်ဖးန့ၢ် အံၤန့ၣ်ကိးလၢ อารักขสัมปทา อารักข ဖးန့ၢ် ဃ့န့ၢ် ကတီၤန့ၣ် ပကိးကတီၤ မ့ၢ် တကတဲာ်ကတီၤ မ့ၢ်ဂ့ၤတၢ်ဂ့ၤတကတီၤဘၣ်ဒီး လီၤကူလီၤကီၢ် လီၤမူလီၤမၢ် စၢကၢ်လၢကၢ်န့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဝဲဒီးတၢ် ခိၣ်တၢ်ဃၢၤ အဂိၢ်မီၢ်စ့ၢ်ကီး ဖှံစီ တၢ်ဖှံစီ ဖှံစီပှၤလၢအဂ့ၤ ဖှံစီပှၤလၢအဘၣ် ဖှံစီပှၤလၢတၢ်စံၣ်ကီစံၣ်ညါတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဒီးပှၤ စးခီဒီးစးခီ တၢ်ဖှံစီ ကလယၤနမံတတၢ် ဂိၢ်မီၢ်စ့ၢ်ကီးလၢအဂ့ၤလၢအဘၣ် န့ၣ်တၢ်ဖှံစီန့ၣ် န့ၣ်တၢ်စၢလၢတကီၢ်တံၢ် ဖှံစီပှၤမ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် လီၤကူလီၤဃီၣ်လီၤကူလီၤဘၣ်ကူဘၣ်ဂီၤဒီးက့ၤ အန့ၣ်စၢကၢ်ဒီးလွံၢ်ကၢ်လၢကၢ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်မုာ်အစုအီၤ တၢ်ဖံးတၢ်မၤ တၢ်မၤမုာ်မၤဝဲ ပဘၣ်မၤမုာ်မၤဝဲ လၢအကြၢးဘၣ်တၢ်ဘၣ်လၢအဘၣ်လီၢ်ဘၣ်ကျဲ တလိာ်ကူမံလိာ်ကူမးဒီး တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ် အဃိဒီးထံကီၢ်အတၢ်မၤလီၢ်ထံဃာ်ဘၣ် မုာ်အစုအီၤ ပတၢ်အိၣ်မူမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးဟါ လၢဘၣ်ကြၢး နသမชีวิต တၢ် န့ၣ်တၢ်လွံၢ်ကၢ်န့ၣ် ကဲတၢ်လၢတခိၣ်တုၤဂ့ၤ ပလၢပကဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ် မုာ်အစုအီၤ တၢ်အိၣ်မူမ့ၢ်စ့ၢ်ကီး လၢဆိတုၤတခိၣ်တုၤလၢ်လီၤ. ဒ်သိးပတဲ ဒ်သိးအကဲစ့ထ့အသးခိၣ်မဲာ်ယဲတခါအံၤ အူအါကစး ကဲတၢ်အူတဖျၢၣ်ယီၤ တအူအါကစး နဂၤတထီၣ်စ့ နဂၤမုာ်စ့လဲၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒိဘၣ်ပှၢ်စ့ ကဲတၢ်လၢ တၢ်ဆံးတၢ်ကျၢၤန့ၣ် အူအါကစး อุฏฐานสัมปทา อาก็อารักขสัมปทา กะ กัลยาณมิตตตา สะก็สมชีวิตตา อันนี้คือกตอ ဖှံစီ မုာ်အစုအီၤ တၢ်အိၣ်မူလၢဘၣ် ခံမံၤတမံၤဒ်န့ၣ် တမလာပါချိုလဲအိုဒတမဘာတာဖဖောတာကရဘာတာတဘာလက်တာတဖူလက်တထောလက်တမဘာတာထဘာတဘเจอตาพาพรเนี่ยก็เลยสัมปรายิกัตถะนี่สัมปราอีกอันเนี่ยก็แลเลสุเลสะ แต่เลสุเลสะเนี่ยบาชีบากเล บาชีบากเลมือสิมือนอ สุตเกลซาตเกลวันเนตาโอตาชนเนเลวมือเกจบา ตามบาตาพาพอตาตอเคอี ตามบาตาพาพอตาตอเคนี่ ปกบาโอเดตาปคุลิปาตาโอตาเซลินี่เรามุขแต่ละตุกุนี่ ตาตาลุจา มบาทาบากรบาตาบาเลระเปราลีนี่ เลตานกอดามีดาเนี่ยบุบาโอเด แล้วชอบดาเล ซาเกียบาสุเกลซาเกล เนาะลติลเชและสุลซาบาเสเท คือลอ แล้วตาโอตาเซ อสุสามิโตเดตาบุตาบามิโตเดตาเกตาบานี่อมัวตา คือตาขอเมื่อกลัวเมื่อเจนี่เล็กเล็กบา อันนี้เก็บลือเด ตาสกิสก็มาสัอันนี้ ตะเบเจตาพาพอ เนาะตมบะทับะ ตาตอเคอีคือไม่กี่จี ตาตอเคอีนี่ แล้วชอยดาเลปะโอเดตาบูตาบาตาจูตานาตาจูตานาเลกระบาตาบาเลเกเกนะเกปกจ่า เกเดปากะเข เมตาจูตานาตาบูตาบา เลแกตามุตาคูตาชิตาเกลเลสุเลสะเลตาตาโชโกมิก็จะ นิยตาโซตาซอยเนาะ เล เอาเดกติโอเดคอโลเดสัวสาลติลเช ขอเดตาหูตาแกตาพิตามาตาโปตาเตะไม่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมคือการกระทำตามมา เดี๋ยวมาละบะมาตาเลบะ โตตาเลบะชมิชโมตาเลบะอันนี้ ตาตอเค โตเจอมาเจอ สิขอสิญา นับเปิดคอโพล เนาะ เลคาเกมาเลคาเกมาเลคาเกปราเกปรา อันนี้ปะอุเดตาสิกอสิญาตาตุลทบะ เมตาตอเคอีปัจจุบัน ปเวมาซาละบาละเกอุเดตาหุตาเกนี่อันนี้เนี่ยอากเลดาสู ตาสุทอสุญญาปาดาเล อาตตูดีวะอากตูก็เดนีตูก็เดบลอ လၢကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဒီးပှၤ လၢထီထု လၢတၢ်နီၢ်ကီၢ်သပှၢ်တၢၢ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ခုၣ်တၢ်ယံာ်, တၢ်ခုၣ်တၢ်ယံာ်ခါန့ၣ် အကဲတၢ်လၢထီထုပှၤစးလီၤကီၢ်ဂၤဖး မ့မ့ၢ်လၢပကစၢ်တဲလၢนิพพาน นิพพาน ความดับ ความเย็นสบาย တဘၣ်ဟဲခုၣ်လီၤလၢၤဘၣ်, လီၤပံလီၤမၢ် ခုၣ်ယံာ်ချံ နဂၤတ တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤမၤဒ်လဲၣ်ကလဲၣ်ဒီး ပှၤကညီန့ၣ်ဘၣ်ဘျီ ပနၢ်တပၢၢ်ဝဲဒီး တၢ်ကၠီညါအံၤနး မ့ၢ်လၢခုၣ်တၢ်ဒီးခီၣ်တစိၤဒီးကဂ့ၤဘၣ်, ခုၣ်တၢ်ခီၣ်တစိၤ မၤဘၣ်တပာ်ဒီး ခုၣ်တၢ်တစိၤတဃၣ်ဒီး ဟ့ၣ်လၢ မုၢ်ဂီၤတကဲ ဂ့ၤလီၤတကဲ တၢ်ကၠိညါနမၤ နမ့ၢ်မၤတၢ်တဂ့ၤဘၣ် နမၤအၢမၤသီတၢ် နသးစၢ်အါတံတၢ်ဒ်လဲၣ်ကလဲၣ်, နမ့ၢ်တမၤတၢ်ဂ့ၤဘၣ် နကခုၣ်ထီၣ်တၢ်ဂ့ၤ အကျဲတအိၣ်ဒံးက့ၤတခါန့ၣ်, အကျဲတအိၣ်ဂ့ၤဒံးဘၣ်. မ့ၢ်စးလီၤဂ့ၤဒီးခု ပကဘၣ်မၤလၢအဂ့ၤ <clears throat> မၤစၢ်ဂ့ၤကတၢၢ်တုၤန့ၣ် တဘၣ်စၢ်မၤတဘၣ်ဟဲခုၣ်ထီၣ်ကလၢ ဂ့ၤကတၢၢ်တုၤ မၤတၢ်ဂ့ၤ မ့ၢ်လၢခုၣ်အချံလီၤမၢ်ဂ့ၤဆွံ တၢ်ဒါဟဲခုၣ်ထီၣ်တဘၣ်တိၢ်နီၣ်ဒံး, ခုၣ်ထီၣ်ဒီးတိၢ်နီၣ်ဒံး, တၢ် မၤတၢ်ချံဒံး လၢတၢ်လၢတၢ်ပှဲၤထီၣ်ရၤဆံရၤဒဲး, တၢ်နါတစံးတပူၤနီတဂၤ, ဘၣ်တိၢ်နီၣ်ကိးဂၤ, တိၢ်နီၣ်အါ တိၢ်နီၣ်စှၤ တိၢ်နီၣ်ချ့ တိၢ်နီၣ်မီၢ် ဒီးအိၣ်ဒီးဝဲဒၣ်န့ၣ်ဒီး တမံၤဒီးက့ၤ လၢတဂၤတဂၤဒီးဝဲတၢ်ဖံးတၢ်မၤ နီၤ, န့ၣ်တၢ်နီၢ်ကီၢ် ကီၢ်လၢဂၤတိၢ်နီၣ်, မ့ၢ်န့ၣ်လၢပ မုၢ်အစုအပတီၢ်မူမ့ၢ်ဆ့ကဟါဒ်န့ၣ် လၢအကျဲဟဲသပှၢ်တၢၢ်, တဘၣ်ဃးလၢတၢ် မုၢ်အစုအမုၢ်ဆ့ကဟါန့ၣ် တဲ ခါတဲတဲနၤဘၣ်ဃးဒီးလၢ တၢ်မုာ်ဝဲကျဲဒီး တၢ်မုာ်ကျဲဒီး တၢ်မုာ်ကျဲန့ၣ် တဲခုဒီးကလီၤလံက့ၤ လီၤဆီဝဲဒၣ်လၢ တၢ်သိၣ်တၢ်သီ တၢ်ဘူၣ်ခိၣ်တၢ်ဘါခိၣ်တဲဖးလီၤ တမံၤတမံၤတကးတကး ဂ့ၤဒီးဘၣ်က တဲကနၤဒီး လၢทัศนะလၢ ကီၢ်ဘူၣ်ကီၢ်လါတၢ် လၢတၢ်ตะวันตกပှၤခီဒီး အတၢ်မ့ၢ်လီၤဂာ်လၢစးဒီး ตะวันออกပှၤခီကး ကီၢ်မံကီၢ်ကးန့ၣ်ကွၢ် လီၤဂာ်လၢစး คล้ายคเคียงလၢစး အတစံၣ်ကဲတုၤလၢစးရၤလဲၣ်ဘၣ် အတၢ်တဲဝဲအိၣ်ဃီကး တၢ်မုာ်လၢ ဃီကးလၢတၢ်မ့ၢ်လၢကဲထီၣ်တၢ်မုာ် နညဲလၢทางตะวันตกပှၤခီ လၢကီၢ်ဘူၣ်ကီၢ်ဘျါတဲဝဲဒၣ် တၢ်တမံၤန့ၣ်တဲဒၣ် နဘၣ်ဆိကမိၣ်လၢတၢ်လၢအဂ့ၤဂ့ၤ လၢအအိၣ်ဒီးနၤ တၢ်လၢအဂ့ၤဂ့ၤအိၣ်ဒီးနၤန့ၣ် နမ့ၢ်ဆိကမိၣ်န့ၣ် နသူၣ်မုာ်သးမုာ် <coughs> ကဲความสุข တၢ်မုာ်အိၣ်ဒီးတကျိၤ န့ၣ် တၢ်ဂ့ၤအိၣ်ဒီးနၤ ดิลอ ก็มีก็จัดแล้วเฮ นไม่ชม เมื่อเล็กตามูดิซาเล เนี่ยอวัยวะ ครบบริบูรณ์แต่พิโกพิการน้อยมีว่ะ อันนี้ตาเกลเดนา เมื่อเล่นความสุขลี แม่คลีเกนาเดเกตพิกงตพิการน้อยมีบ่นอจาบะ ก็ตาเลตาตาเปทอเลเดเลหลอเลจีเลคือตาเลพี่หลอมาเราก็มีแค่จากกันนี่แล้วเกลเดนานี่ อันนี้เมื่อเลนตามูตะโกลแต่เจ๊ขี้โกลตะโกลเลยนบาวเดตา สุกุญยสักุญยตาโตเจมาเจอ อันนี้ดิซอตา โตเจมาเจอ ปลาลนาลอกลี นเมโอเดตาปิตามาและตาโตเจมาเจอเนี่ยแกเราเนตามูดตะขาดความสุขดตะโกลดจี ซอบดบซกลโกลเดนบาจีทปกรนบากว่าและตาเกเก เลเอา ปะโคบะคเน เลือกเกเกดิซอสิ่งแวดล้อมธรรมชาติเลือกเกเลือกบะ ตัวเดตาปูเดตาพอเดเสียวเดวา เดโคเดเค เลือกเกเกละมือมือละบะบะ เมื่อลำตามมูดอจี เกตามมูดอตะกลูดอจีลุยโกลโกลเน ดิซอเล ปะก็สักคือเดปลา เลอันเลรอเปรอ อันนี้ตรงข้ามนะซะเดตาสักแค่เนาะ มุมตาสักแค่เนี่ยเมื่อเลมุสุดมุซาดมือเมื่อนั้นไม่สักคือเดปลาและเนบาตาเกปลาละเลรอเปรอตามีเกจากเกละเลรอเปรอสักคือเด ชื่นชมจีบลิจีโพ เลแกกุมแกสุกแกปลาเล อันนี้บาตาเกอันนี้เมื่อเลตามือตะโกลดเจเดวิดา เลโกลโกลเนตาปลาแล้วตาก็มาเนี่ยเมนาตะโกลดเจเมตาบาเคียดแค้น พยาบาทอาฆาตละสบะ ตาเลตา พาเลสะ ตาเลตาปลาตาก็มาเนี่ยแก บุสุนอสุนอสะ เมื่อนั้นตามือตัว ตาหน้าโอเลสุเลสะโอ้เดเนตาปลา บาปลาละสะตาก็มาตาโลกุมิโลกุมา ถึงมือแกจากแกดูตัวชี้ชี้ แล้วตัวแกตาสเบลวะนึกว่ามาสเบลกันแล้วปลาแล้วซะตะก็มาเนี่ยแกแกมือดบอ คือบอดบอเนี่ยว่าบามัวแต่เชื่อต่อแล้วโลโดโดโดเดเปกุหมอเปสุก็ เป พอเปมาเปวา เปพีเปพือเปโมเปป่า ก็มันยาเลแต่ละเดลละเนี่ยนึกว่าเห็นรอแต่เชื่อต่อแล้วโลโดจีเนี่ยแกแกมือดบอ บานนโอดิเนลุนีลุนี แต่เฮลอดาชกตอละซาวะ <coughs> โตโดดอซาลาเมื่อคืบะ เตกาโอเตกา ชมโมเตกามาอันนี้ตามมุโต เราจอดาแล้วตาโอเดเดเดลอ แล้วครอบครัวสารบานครอบครัวบะฮิลอ สุฮิลอซาละซาฮิลอดาชกตอ อันนี้แกดาตามือ ดอเกลโบดาจี เนตาโอดาชมเชกะ นุยจาเรจานี่ ปุกบาอิเชกว่าเชลอมัวแต่เชกต่อได้เฮลอแต่เชกต่อเลอิเชกว่าเชลอเล ตัวหือปบาแล้วก็จ่าได้เว้ มี เล เมื่อแต่เชกต่อมบาทบะ ก็จะมี ตาอุบุเนี่ยเนาะอุบุซา กรบาตาบะ เชกว่าเชลอเลตา โอชูเคล โอเดตาแม่นี้แม่เอ นี่เนาะ แต่นี่ก็กาแต่สกิแต่สก็ ก็เนาะ อันนี้ดิซอกว่าช่วยแล้วก็จากขี้จี แต่แม่เมื่อพี่ตามมาตาม ก็คอตุเลเมื่อกี้ ก็คอตุเลเมื่อกี้โตบิโตซา แต่โตโดแต่โตโจแล้วซาอันนี้ดิฉันตะกว่าช่วยแล้วก็จากขี้ไป ปะช่วยแล้วก็จาก เราต้องช่วยเคล ตาตาอตาซัวซัว เนี่ยก็จาก็เห็นแล้วก็บาตาบะ โอเบียซา อันนี้เมื่อแล้วเนี่ย ตลอดตามมุตาคือละบละจีแล้วก็ตัวข้อจ่าได้จ่าข้อบนบนเนี่ยบาคาเลตา มุลากว่าโจละจี ปกบามาโลลาสุโลลาซาแล้วปะโจตาละเกเนี่ยมองโลกในแง่ดี ปกว่าโจตาละเกกว่าโจตาละบะชมตาละ ชมตาทอนี่เจเนี่ยถ้าบะชมตาพื้ก็ว่า ถ้าไม่ชมราละ แต่แกไม่แกพูดไม่จีบะชมตาทอก็ แต่ตรงนี้ก็มีก็จะเดอ อักเลโอดาเวชมตาทอทอสุเลซาเล สุซาโอเดตา ตัวเจมาเจอเลพัททอ แต่ก็มีก็จะ อาคือตาเซลปีเซลมาเซ นาเปบาคาเลตา โซตาซอตานกอชบะตือ อันนี้ปเม สิญญาณปคอเพลนาดิเน ตามมืออุดปะ แต่ตามมือเนี่ยโอ้ ก็ดอกก็ลอมันจะว่า ก็นับตัวดมอลอ เนี่ยตาหน้าเนี่ยอุดปะก็ดอกก็ลอลี เนี่ยแกแต่เนี่ยแกตา มา လီၤစှၤက့ၤတၢ်နာ် တၢ်မုာ်ယၤ န့ၣ် ကျဲလၢအမုာ်လၢပတၢ်မုာ်ဒီး တအူဒီးတမံၤဒီးလၢန့ၣ် ทัศนะလၢ ตะวันตกပၤဒ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢတၢ် ဘူၣ်တၢ်ဘါပတဲ ကတကလၢကျဲမုာ်ကျဲပၢၤ တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် ညါတၢ်နံၤညါတဲနၤဘၣ်ဃးဒၣ်လၢ ทัศนะလၢ ตะวันตกပၤန့ၣ် န့ၣ်မုၢ်အဆူအစ့ မၤစံၣ်ဆူအဒၢတၢ်လၢတၢ်ပနၢ်ပၢၢ်ခီဖျိလၢအပူၤကွံာ် ကတကလီဒီး
လၢပှၤလၢအမၤတၢ်မံၤဂ့ၤကၢ်ဂ့ၤလၢ အလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် အတၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် အကဘၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီ ခဲလၢာ်ခဲဆ့ဒၣ်လွံၢ်ကး လွံၢ်ကးခါအံၤန့ၣ် พระพุทธเจ้า ဖးလီၤတဲဝဲဒၣ် အကိးဝဲဒၣ်လၢ အမံၤ မ့ၢ်လၢภาษาบาลีန့ၣ် พระพุทธเจ้าကိးန့ၣ် ကိးဝဲဒၣ် อิทธิบาท นะ อิทธิบาท อิทธิปาทะนะ อิทธิปาทะละ อิทธิบาทန့ၣ်เนาะ อิทธิบาทလွံၢ်ကး အဝဲလွံၢ်ကး นะ อิทธิบาทสี่นะ อิทธิบาทလွံၢ်ကး และทำให้ถึงความสำเร็จนะ ความสำเร็จန့ၣ် တၢ် ကူကူလၢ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 ပှဲၤပှဲၤန့ၣ်ယမနီၤ ပှၤလၢ မၤတၢ်ကူကူလၢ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 ပှဲၤပှဲၤ အန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်လွံၢ်ကးအံၤအိၣ်လီၤ. တၢ်လွံၢ်ကးမ့ၢ်တအိၣ်န့ၣ် တၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်တအိၣ်ဒံးဘၣ်, အတပှဲၤထီၣ်ဒံးဘၣ်ညါနီၤ. အကန့ၣ်တနီၤ တကူၣ်တကျီ တၢတမံၤန့ၣ် พระพุทธเจ้าကိးဝဲဒၣ်လၢ ฉันทะ นะ ฉันทะ ฉันทะန့ၣ် ဘၣ်ฉันทะန့ၣ် တဘၣ်သးနီၤ တဘၣ်သး ฉันทะ ความพอใจ တဘၣ်သူၣ်တဘၣ်သး တၢ်အဲၣ် พวกအဲၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ကဲနီၤ သးအဲၣ်န့ၣ် သးအဲၣ်သးအိၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ကဲန့ၣ် သးအဲၣ်န့ၣ်သးအိၣ်န့ၣ် ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သး နမၤတၢ်နမံၤဂ့ၤတကးဂ့ၤနၤ နသးမ့ၢ်တအိၣ်န့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် ฉันทะမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် တဘၣ်သူၣ်တဘၣ်သး သးတအိၣ်န့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် နမၤညါလဲၣ်တဂီၢ်လီၤဘၣ်. နကမၤဆံၣ်မၤဃုမၤ ကဲ တၢ်ဖံးတၢ်မၤတမံၤဂ့ၤန့ၣ် ကဲသရၣ်မီၤယါ ကဲခူဘါအါစၢ် ကဲတူၢ်ကဲစီခါ ကဲစံာ်ဖိကီၢ်ဖိ ကဲတၢ်မံၤဂ့ၤန့ၣ် သးမ့ၢ်တအိၣ်န့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် ကီၢ်ကါတဂ့ၤတဂီၢ်ဘၣ်နီၤ. မၤသးန့ၣ် တၢ်လၢအလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်အဂီၢ်လီၢ်န့ၣ် ခီပညီဝဲဒၣ်လၢ ပသးအိၣ်န့ၣ်လီၤ. နသးအိၣ်န့ၣ် သးတုၤလီၤထီၣ်ဘး တၢ်မၤတသ့ဘၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ နသးမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်နီၤ နဖီကၠဲလၢနမၤ ဘၣ်သးလၢနကမၤန့ၣ် အတခိၣ်န့ၣ်တဂီၢ်ဧါ ကဲကဲကဲလၢတၢ်နသးအိၣ်န့ၣ်မး နီၤ ဘၣ်နသးမး နမၤဒီးအလီၤတဲာ်ကဲကဲဂီၢ်လီၤဂ့ၤ န့ၣ်ဘၣ်ဂီၢ်လီၤ နမၤသးန့ၣ် အန့ၣ်တၢ်လၢသးန့ၣ် အလိၣ်ဒိၣ်က့ၤ အန့ၣ်တၢ်ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သး မၤတၢ်မံၤဂ့ၤကၢ်ဂ့ၤလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ နီၤ ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သး ကူကူလၢလၢဝဲဒၣ် အန့ၣ်တခါ န့ၣ် တခိၣ်တခါ သးမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်ကဃၢန့ၣ်တဂီၢ်လၢနီတမံၤလၢၤဘၣ်နီၤ တဂီၢ်လၢနီတမံၤလၢၤ နဝဲပမၤတၢ် ခီကီဒၣ်ကဲထီၣ်တၢ်မုာ်တက့ၢ်န့ၣ် <coughs> နမၤတၢ် နသးမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် <coughs> မ့ၢ်ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးန့ၣ် အမုာ်န့ၣ် အမုာ် ပကီဒီး နမၤဒီး မုာ်ဒီးနၤ နမၤတၢ်နသးမ့ၢ်တအိၣ်န့ၣ်နီၤ ပှၤ เมื่อเนชูนะปะ มาเนชูนะเมื่อเนมาเนชูมาก็จะ เนนมาดินี่นะจื้อหูของหูดินี่ละตามือโดเด้อเนาะอันนี้นะโอเตตานะเนาะนาสุนาซา คีคาเดคาเน อีคาเนี่ยก็แลละตาคือ วิริยะความภาคความเพียรขยันหมั่นเพียร วิริยะ นะพระเจ้าก็แล้ววิริยะ ตาคือ ตาก็มีก็จาเน คือดอดมีดอเนซาโอเนลีเนบาคือดอเจซาโอเนไม่ได้คือคาคือคาบาตก็จะบอกปลาละคือเนเลดอเปรอน่าปลาละตาโอตาเซตาเลตาตาเปตาตาโอเซโอบาก็กันเนี่ยก็บาคือก็กันละนึกเกิดเนาะมีดออดอมีดออ มีดออดมี นี่ไม่ได้มานามีอะไรมีขอล้อเนี่ยอ๋อเราตัววอ อันนี้เนี่ยตาคือเนี่ยเมื่อเลตาเลตาตาเปรโอตาคือเนี่ยเมื่อเลตามืออุดเจเนาะ เดี๋ยวบ่าวรอตาปิตามามีเกตจ่าเกเมตเลตาเปตา เมตเสตบาอาดิบาเตกุกุเลเลดิบา นเมคือเนี่ยสปาเตเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราใช้ดาตาโอตาโชเลปะวชุมจีก็หาเดี๋ยวตาลอตาเกลเดโอตา อากาจื้อก็แวก็แวตาก็มีก็จ่าโอเลตาเปตอนไม่คือเนี่ยเนี่ยตบา สะอูเลตาปะก็ตาโตเตเซก็เด โอเด สุซาเล อัป ปะก็สุชูซาชูดอจิมีดอจิเนาะมาดามีเกตจ่าเกเนี่ยเด พาลอซาสปาเตเลเก พีกมาตามีเกตจ่าเกลอเนาะก็มีก็จะตามมาในโอเวอามีอาจารย์เนาะโอละนาวโอละโบตามมาบามีไม่จ่าเด บอลเจเนาะบามีไม่จ่า นาเจเนาะโอเดนาโอเดบอเนี่ยก็มีก็จ่าเนี่ยว่าบักคือก็มีเนาะอันนี้ตาคือตาเลือดไปทอ ตาเฮเตอวอเฮเตมุทอเนี่ยอันนี้แกตาคือกันเลยเนาะ เสจ่าได้จ่าเนี่ยพระเจ้าก็ว่าได้จิตตะจิตตะเนี่ย อะคอมยอดิซอเลซาอุนีฮะเนาะซาอุนีสุปาเตคอมยอซาอุนีนี่เนาะ แต่ก็มีก็จ่าเนี่ยนี่นอกจากแล้วมันก็เนี่ย ซาตุลทบะเนาะวิบาซาเนาะมันก็กันเลยแล้วตะโกนเนี่ยบาซาวีเนี่ยอีกคันเนี่ยซาอุนีลติลเชคอมเจบุสุเจบุซาเนี่ยเนาะมาดามีกันซาเมเจบุลเนี่ยมันจะได้เจบุเนี่ยมาซาเจบุเนี่ยเอาได้เกเดอ เนาะมาสุซาเจบุก็ละเกก็มเนาะ မေမဆဆချေဘူးတချေဘူးလာရေရေကျွဲနေဘကောကျွဲဘကောတာမူတာကျွဲနေရနော်နမေကျွဲတာလာရေနေရေနမေကျွဲတာလာအော်အော်ဂျီဒီစနကျွဲနော်နစအုန်နေလက်တမဘူး ဘာနော်နော်နေတဲ့ပတဲမဘူတာ မင်းနာဟူတာမဘူးလက်တော်လက်တဲ့တမိုးလက်စာတမိုးမာစာအနေဘကောကျွဲဘကောကျွဲလာတဘူး လဲၤထူၣ်ဖးတၢ်မုၢ်ဟါလီၤဂီၤခီ မ့မ့ၢ်တဲ နဂၤပံးချ့စဲဒီး အဂၤလီၤ စးအိၣ်ထံဃီလီၤ လဲၤထံဃီလီၤ မၤတထံဃီလီၤ အန့ၣ်ကွဲ ကွဲလၢတၢ်ဂ့ၤ ကွဲလၢတၢ်ဘူၣ် အန့ၣ်ခါန့ၣ် ကဲတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဘၣ် မ့ၢ်ကွဲလၢတၢ်လိာ်ကွံလိာ်ကွဲ ကွဲလၢစံ ကွဲလၢတၢ်မူတၢ်ကွဲ အန့ၣ်ခါန့ၣ် ဘၣ်ဂၤန့ၣ်ကွဲဒီးက့ၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါထံၣ်နၢ်ဟူ ထံဃီဒီး ထူပျ့လီၤခးစဲလီၤထံဃီ အန့ၣ်ကွဲဒၣ်တဂ့ၤဘၣ် နကွဲတဂ့ၤဧါ အတကဲတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်ဘၣ် အန့ၣ်မၤမၤကွဲစးလၢအဂ့ၤ အဂၤစူၢ်တုၤလီၤစးတုၤလီၤ စးအိၣ်န့ၣ် စးကဲဘု မ့ၢ်က့ စးအိၣ်န့ၣ်စးကဲဘု အန့ၣ်တၢ်လၢနစးအိၣ်န့ၣ်စးကဲဘုန့ၣ် ဘၣ်ဘျီန့ၣ် နစူၢ်နစးန့ၣ်ကလဲၤကဝီၤ တုၤလီၤတံၢ်တုၤလီၤဆဲး မၤစးလၢအတံၢ်တံၢ် မၤစးလၢကျၢၤကျၢၤ စူၢ်ဆူၣ်စးဆူၣ် အန့ၣ်တၢ်လၢစူၢ်ဆူၣ်စးဆူၣ် စူၢ်ကျၢၤစးကျၢၤ အန့ၣ်န့ၣ် မၢလၢတၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် တၢ်ဖံးတၢ်မၤတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤကိးကၢ်ဒီး ကူကူလၢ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 ပှဲၤပှဲၤဝဲနီၢ်ကီၢ်ကၢ်လီၤ. အန့ၣ်စၢကၢ်တကၢ် လၢအကတၢၢ်လွံၢ်ကၢ်တကၢ်န့ၣ် ဝံမံစၢ် ဝံမံစၢ်န့ၣ် ဝံမံစၢ်န့ၣ် အကဲလၢတၢ်ဆိကမိၣ်ကယၤစ့ၢ် အမုာ်ခိၣ်နူာ်မုာ်ခိၣ်ပျဲ မုာ်ခိၣ်နူာ်မုာ်ခိၣ်ပျဲဒ်လီၤ တၢ်လၢအဂ့ၤ တၢ်လၢအဘၣ်လၢတၢ်လၢအခုလၢဆှါန့ၣ် တၢ်ဆှါ ဆိမံဆိကမိၣ်ကယၤ တၢ်မၤကိးမံၤကိးကၢ်န့ၣ် နဘၣ်မုာ်ခိၣ်နူာ်ခိၣ်ပျဲ မုာ်တၢ်ခုတၢ်ဆှါက့ၤအီၤ တၢ်ကိးမံၤကိးကၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးအခီၣ်ထံး အိၣ်ဝဲဒၣ်အခီၣ်လိ အိၣ်ဝဲဒၣ်အစိ အိၣ်ဒီးအစၢ် တမ့ၢ်တၢ်မိၣ်မၤစၢ်ဒဲးမၤ မ့ၢ်အဂ့ၤမ့ၢ်တအၢတဆိကမိၣ်ဘၣ်. အန့ၣ်ပှၤကဘၣ်ဆိကမိၣ်ဘၣ် အံၤခါန့ၣ်အဂ့ၤမ့ၢ် အံၤခါဘၣ်မ့ၢ် အံၤခါမ့ၢ်ကြၢးမ့ၢ် အတၢ်ဘၣ်မ့ၢ် မၤမ့ၢ်အဂီၢ်လီၤတဂီၢ်လီၤဘၣ် ပကီဘၣ်မၤလိမၤဒိးศึกษา วิจัยဒီးတူဝံၤ တၢ်ခါန့ၣ်မၤ ဘၣ်မ့ၢ်ကပကဃုမၤဝဲဂီၢ်မ့ၢ် နပှဲၤမၤတဂီၢ်ဘၣ် တဂီၢ်ဒ်လဲၣ်ကလီၤ ဘၣ်မ့ၢ်ပှဲၤမၤဂီၢ် ပကဃု စးကကွၢ်လိပှၤက့ၤ မၤစ့ၢ်ကီးပှၤမၤဝဲတဂီၢ် အအိၣ်ဝဲဒၣ်က့ၤ နီၤ ကိးမံၤကိးကၢ်န့ၣ် အကဘၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၢ်အကျိၤအိၣ်ဒၣ်ဝဲလီၤ. အန့ၣ်န့ၣ် အမၢလၢပ လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ် အန့ၣ် အလိၣ်ဒိၣ်ဒၣ်က့ၤ တၢ်ဆိကမိၣ်တၢ်ဆိကမိၣ် တၢ်ဆိကမိၣ်ကယၤ အဃိဒီးတၢ်သ့ၣ်ညါတၢ်နၢ်ပၢၢ်တၢ်ခီဖျိ တၢ်ခုတၢ်ဆှါ အမၢလၢပအိၣ်ဒီးတၢ်လၢထီၣ်တၢ်ပှဲၤထီၣ်တၢ်ကူကူလၢလၢ အန့ၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ဝဲဒၣ် လွံၢ်မံၤလွံၢ်ကၢ်န့ၣ် အကဲတၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢ အမၢလၢ ပအိၣ်ဒီးတၢ်ကူကူလၢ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 ပှဲၤပှဲၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်မၢအီၤ ပတၢ်အိၣ်မူမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါ တၢ်ဖံးတၢ်မၤတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤလၢ အဂၤတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးလၢပအိၣ်မုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါအံၤနီၤ. အန့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်လၢမုၢ်ဆါတနံၤညါအံၤ မုၢ်ဂီၤခီတဂီၤညါအံၤ ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်သိၣ်တၢ်သီ အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် ဆိကမိၣ อากามึงกับปฏิพีปือปือเวเลละเลทาเดขึ้นหน้าเดโชมุกยาเดกว่าเมตมิเนาะเลตาเลตาเปทอนเนี่ยเวดาลุยจาเนี่ยเมโอเนี่ย ก็ดิก็กะคนเนี่ยคือตัวคือลอมอลุยจาเนี่ยเขามันยออาแก ดอตมีดอเลเมื่อตาเลตาเปทอตาลุยจาเมโตว่าเดตาเลตาเปทอโตดิบะความสำเร็จเนาะตาเลตาเปทอกุกุเลเลตาบาสุบาซาก็ดอตาคือเนาะตาคือวิเลเดภาสุภาสะ ภาสุภาสะลติลเชวิเดเมื่อตาสิกสิญญาตนาปดากโปลเลกระเลตาบะเนาะบากิบากิบากิบาโกลบาลบาเกลบาดาเชกตอ มือสิมุนเนาะชิบดิชิพอนุโมทนาก็ลากาเนาะเลกนาดตาโซตาเซตตอเกตตอเกเสตามือตาคือตาคือตาบะเนาะแต่มีมือสัพพิตาชูเคลตาพิตามาเลมือชานิยาอีเนาะเฮเล เลเวดากุกุเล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 เปเปก็ลากาตับลือเนาะ